เก็บเหรียญ สวัสดีวันนี้เป็นเกม Obby แต่คุณอยู่ในลูกบอลมากันเลย นี่แล้วผมอยู่ในลูกบอลทำไมมันไม่เหมือนลูกบอลเหมือนอะไรกลมๆนี่ผมอยู่ในลูกบอลแล้วตอนนี้ เดี๋ยวดูซิ yes oh my god อยู่ในลูกบอลโคตรเวียนหัวแน่นอน มีให้เก็บเหรียญด้วยเหรียญนี้น่าจะเอาไปซื้ออะไรที่สำคัญมั้ง มีกระโดดกระโดดได้ อุ้ยแบบสีสันลายตามาก Oh my gosh let's go man let's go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  ต้องเก็บให้ครบวะ <laughs> เผื่อไปโดนเฉยเลย let's go เผื่อมีแบบให้ซื้ออะไรอุ้ย <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บให้ครบเดี๋ยวขออนุญาตเอาตารางจัดระดับออกเอ้ย กระเด้งดึงด้วย โอเคไปกันต่อ อันนี้อะไรอะช็อปร้านค้า อ๋อเอามาซื้อลูกบอลได้ ว่าจะเอาลูกบอลสีอะไร มีหมวกด้วย หมวกห้าร้อยเลย เส้นทางห้าร้อย โอเค เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนค่อยซื้อ ไปไปกันต่อครับผม let's go ว้าย <gasps> อย่ามาเด้อเฮ้ย ชุบชุบ ไปกันต่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม อุ้ยเหรียญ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 เก็บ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 เหรียญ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  เก็บเหรียญ เก็บ เก็บเหรียญงกเหรียญโอ้ย ชนอีกแล้ว ทำไมเหรียญยังไม่เก็บ ไปกันต่อ ฟุบฟุบ ไปกันต่อ อันนี้คืออะไรกลางหันลุม ไม่ได้เลยต้องเก็บเหรียญ ไปกันต่อพุ่งผ่านไฟสุดยอดมาก พุ่งขึ้น วู้ฮู้ yes เฮ้ย วู้ <laughs> ตายเฉย ไปกันต่อ let's go วู้ yes oh วู้มันมาก โอ้ อันนี้มันแบบนี้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออสวยครับสวยครับไปครับไปต่อครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว let's go เก็บเหรียญ <laughs> ต้องไม่พลาด มีเหรียญอยู่สองร้อยสิบแปดสวยมากสวยงามสองร้อยสิบเก้าสวยงามครับผมไปกันต่อ วู้ฮู้เฮ้ย อะไรจะตกหรอ เฮ้ย ทำไมอ่ะ อ๋อ นึกว่ามีอะไร ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรนี่หว่า ฟืบ <laughs> ฟืบ <laughs> เก็บไปครบ นี่ ไปกันต่อครับ นี่ อันนี้มันแบบ ไปซ้ายไปขวานะ แต่แบบไม่เก่ง ขอ ขอยัดก่อน โอ้ อย่า อย่าเมโร อย่าเมโร yes คือแบบก็ง่ายเกินนะครับ อือหือ ง่ายเห็นตาย โอ้ย เออโอ้ เกือบ โอ้โห let's go เอ้ย อย่าพลาดที่จะเก็บเหรียญ Let's go. Wow, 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 my god. คอจะไปแล้ว <laughs> อุ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่น่าจะเป็นขนม ขนมหวาน ไปกันต่อ ว้าวมันมา มันมา ว้าวมันมาแล้ว เก็บเหรียญก่อน ค่อยไป ไปกันต่อครับพี่น้อง ว้าว อันนี้อะไรอ่ะ ว้าวมันจะมีผม โอเค ไม่โดน ไปกันครับ ไปกันแล้วครับ ไปกันแล้วครับ โอ้ย มีการเอียงข้าง นี่อะไร กระเด้ง กระดอน กระเด้ง กระเด้ง หมูเด้ง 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 The hippopotamus the famous of the world ไปกันต่อ อุ้ยเนี่ยแหละอ้าอย่า อุ้ยอย่าลืมที่จะเก็บเหรียญ อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ปึ๊บเก็บก่อน เก็บเหรียญ เดี๋ยวไปซื้อลูกบอล นะครับอ้าเก็บเหรียญ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งโว้ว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  ไปกันต่อ ไปกันต่อครับผม ปุ๊บเฮ้ย อะไรอ่ะ อย่ามาเด้อ เก็บ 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 เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ สวยครับ ไปกันต่อ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ ว้า โอเคเก็บเหรียญแล้วไปกันต่อ ว้าว ว้าว อ่าวู ไปกันต่อ ลุยกันต่อ สุดยอด เพราะผมชื่อต่อ อะไรอะไม่น่าใช่ เก็บเหรียญ เขียนเล็บอ้า เก็บเหรียญ เฮ้ยอะไรอ๋อเขาเพิ่ง <laughs> ตกใจนึกว่าอะไรกิ้งตาม <laughs> เขาเพิ่งซื้อไอ้นู้นนี่หว่า skin ในนั่นน่ะ ฟงฟงฟงโอ้ ไปกันอ่ะ <laughs> เฮ้ย ไปกันต่อ ไป เฮ้ย อย่า เอออย่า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 เด้ออย่าเราต้องแบบเล่นแบบใจเย็นไปกันต่อครับผมวู้ ไปกันต่อเก็บเหรียญก่อน สี่ร้อยแล้วเว้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเก็บไงอ่ะ อยาก <laughs> อยากเก็บเหรียญเออเก็บเหรียญแล้วตายนะเออสุดยอดมาก ทุกเหรียญมีค่าเออ ไปไปครับ สวย ไปกันต่อ ไปกันต่อครับผมหกสิบหกแล้วไป ไปกันต่อเก็บเหรียญไป โอ๊ย เอ้ยไอ้ลูกเด้งเอ้ยไอ้อมยิ้มจุ๊บปะจุ๊บออกไป ไปกันต่อ เก็บเหรียญ ไปกันต่อ let's go อะไรเนี่ยไม่รู้ไปกันต่อ ลูกตุ้มไม่เอาไปกันต่อไปวู้ เฮ้ย ตกใจหมดนึกว่าเกือบตาย เย้โอ้มันจะนึกว่ามานี้ เย้ก็กรี๊ดแตกเลย ไปกันต่อ สวยครับ อะไรเนี่ย ลมไปกันต่อเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บสวยเก็บยังไงไอ้เนี่ยสวย เก็บเก็บ เก็บ เก็บอ๋อ เก็บ เก็บเหรียญเก็บเก็บ โอ้ my god เอ้ยเก็บไม่ได้ ไปกันต่อไม่เก็บแล้ว ไม่ <laughs> ไม่ไม่อยากเก็บเหรียญละ <coughs> เก็บยากเหลือเกิน ไปกันต่อ ไปกันต่อ ว้าวอ้า อย่าอย่าอ้า อ้า อ้า เดี๋ยวอันนี้เก็บง่าย ขอ โอ้โหเกือบตกอ้า อย่าอย่า โอเค มามากันต่อ มากันต่อลูกอม yes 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 โอ้เรียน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  เรียนเรียนเรียน เก็บเหรียญก่อน เก็บเหรียญ เฮ้ยทำไมไม่ถึงนาทีเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเก็บเหรียญ เก็บเหรียญ สวยเก็บเหรียญ เก็บเหรียญสวย เก็บเหรียญ สวย เก็บเหรียญ สวยเก็บเหรียญ เหรียญสวย เหรียญท้าย เหรียญท้ายสวยไปลงกันเลยพี่น้อง วู้ฮู้อ้าวพลาดหนึ่งเหรียญไม่เป็นไรหรอก ฟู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  โอ้ฟูฟูฟู ฟูโอ้ my god ยาว ว้าว นึกว่าตก ไปกันต่อ ไปกันต่อ วู้ let's go yes มากันต่อ โอ้นึกว่าเกือบโดน yes ไป let's go เออ ลืมเก็บเหรียญ let's oh let's go oh let's เก็บเหรียญ let's go อ่ะ oh whoa whoa man so close so close oh my god อุ้ย นายจูปิเตอร์อยู่นี่หรอ Yes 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 oh no yes let's go man yeah oh ไอ้ลูกอมอย่าเดี๋ยวยังไม่ได้เก็บเหรียญเลยเก็บเหรียญก่อน ไป ว้า นึกว่าโดนแล้ว อุ้ยแท่งลิฟต์ <laughs> แท่งลิฟต์ง่ายมากไปกันต่อ let's go อะไรเนี่ย ไม่รู้โอ้โอ้อย่าอย่าเพิ่งตกอย่าตกเด้อไปแล้วโอ้โอ้โว้โว้โว้ อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร โอ้ยลูกอมโอ้ย โอ้ my god โอ้โอ้ ตกเลย ตกเลย คือผ่านได้ครับ นี่อะไรอ่ะ ไม่รู้ <laughs> ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน โอ๊ย พลาดไปเหรียญหนึ่ง ไม่เป็นไร ไปกันต่อ เออ ไม่ได้สักเหรียญ สวยครับ อู้ ได้มาเกียร์ คุณต้องการไปโลกที่สองไหม อุ้ย มีโลก โลกการแข่งขัน โลกหนึ่ง โลกสอง มีโลกสาม แล้วก็โลกสี่ เร็วๆนี้ อุ้ย สุดยอดไปเลย ให้ดูหน่อยว่า shop มีอะไรบ้าง เอ้า กดซื้อ shop ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เหรอ หรือไม่ได้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย แซดบอลพันหนึ่ง เฮ้ย ลูกบอลดอช ห้าพัน ลูกบอลดำ <laughs> โอ้ my god อันนี้คืออะไรอ่ะ หมวก หมวกนี่เป็นแบบใส่ของลูกบอลปะ ไม่รู้เหมือนกัน มีหมวกลิง หมวกอะไรด้วย หมวก แล้วถ้าเราเอาหูกระต่ายไหม อยากใส่ อุ้ย มาเป็นหูกระต่ายเลย สวย อุ้ย เอาว่ะ สุดยอด เจ๋ง เส้นทาง เส้นทางนี้ผมตังไม่พอนะ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ